พอเสร็จแล้วโยมมามาเข้าจริงนี่แหละมันเป็นช่วงเข้าออกเลยนะ แล้วนี่เลยเสร็จแล้วเป็นกระจกสองชั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายมา
ชื่อจินดามณีใช่ไหมคะพี่กุมาร
จินดามณีกับคนโน้นเอ็มลุง ทางขวามือจินดามณี
อ๋ออันนี้สองสององค์เลย
อันนี้เขาคนรุ่นแรก เขาทำ
ถ้าใส่เล่นๆอ่ะ เป็นลมแน่นอน
ใส่อะไรคะ
ใส่ทองทองที่
ทองนี่เขามาถวายทองแบบทอง
มีคนเคยเข้าไปไปวัดมีผิดมาไง
วันนี้กลับมาที่วัดหนองกรับนะครับรีบมาก่อนเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะวันพฤหัสก็คือยี่สิบเก้า จะมีการ on air ของ The Ghost Secret ที่เราเดินทางมาที่วัดหนองกรับมากราบหลวงพ่อสาครนะครับ วันนั้น ก่อนกลับ ได้สนทนากับหลวงพ่อนะครับเขาบอกว่าพี่กุมารที่นี่ชื่อกุมารจินดามณีใช่ไหมครับหลวงพ่อ ใจดีมากน่ารักมากลองขอดูสิ ภรรยาผมเขาก็ตามมาด้วยวันนั้นเขาก็เลยขอ นะฮะปกติก็เป็นคนที่ชอบซื้อชอบอะไรอยู่แล้วล่ะ นะครับก็ขอพี่กุมารบอกว่าขอให้ถูกเลขอะไรก็ได้ที่ซื้อ ไม่ได้หมายความว่ามาขอเลขจากพี่กุมารนะ ก็คือกลับไปก็ถูกครับ เป็นเงินก็หลักแสนอยู่ วันนี้เลยรีบกลับมาเอาของเล่นนะฮะน้ำแดง มา ให้พี่กุมารมากราบหลวงพ่อด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ใครที่ ได้ดูผวาศาสตร์หรือได้ดู The Ghost Secret อยากจะตามรอยทั้งห้าวัดนะครับตอนนี้วัดวังว่าวัดบ้านนานะครับ ก็ได้ข่าวว่า สาธุชน เนืองแน่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราดูกันว่า วัดที่เหลือวัดตะเคียนทองวัด ปริบผิวนารามวัดหนองกลับ จะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ อี พี วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้านี้ on air นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปชมบารมีของ หลวงพ่อแล้วก็น้องกุมารนะครับผม พูดถึงเรื่อง ที่ตาม คนกรุงเทพกลับไปครับหลวงพ่อไหนหลวงพ่อลองเล่าให้ฟังอีกสักรอบครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า โยมที่กรุงเทพอะครับ
นั่นแหละ มันมันไปช่วงเดียวนะโยม ที่กรุงเทพอ่ะ
ครับ
เขาได้มานี่แหละมาทำบุญ แล้วก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชวนไป
อ๋อชวน
อ่าเขาชวน
ถ้าไม่ถ้าไม่ชวนเขาคงไม่ได้ไปด้วยเขาดันชวนใช่ไหมครับ
เขาชวนไป
อ๋อ
คุณโยมเขาชวนไปก็ไปกับเขา ทีนี้พอไปแล้วตัวเองก็กลับไม่ถูกก็เลยบอกเขาอีกว่าแม่ หนูกลับวัดหนูกลับไม่ถูกไปส่งหนูกลับวัดที
อ๋อ
เขาก็เลยต้องกลับมาส่ง แล้วก็ก็มานั่งคุยอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ อ
มานั่งบอกอยู่ว่าเออเขาไปแล้วกลับไม่ถูกให้หนูมาส่งหนูต้องกลับมาส่งนี่แหละ
อันนี้เป็นความน่ารักนะ ไปด้วย ชวนไปแล้วก็กลับไม่ถูก
นะ
นะครับ
ตอนใหม่ๆแรกๆเลยที่คนมากราบไหว้เนี่ยมาขอโชคลาภเนี่ยพอได้ไปแล้วมีของเล่นเนี่ย เขาจะหวงของมาก
อ๋อครับ
มีกุมารเล็กๆรุ่นน้องเขามาแล้วก็ให้ไปอยู่ด้วยกัน ขอของเล่นไม่ให้เล่นนะ
ไม่ให้
ไม่ให้ จนกระทั่งคนเล็กน่ะ
อ๋อ
ที่อยู่เขาก็ไม่ให้อยู่ด้วย เออก่อนเดี๋ยวก่อนนี้คือเขาเนี่ยเขาอยู่แถวเนี่ยไม่ต้องกลัวบอกไม่อดหรอกบางทีก็มีศาลเจ้าที่อยู่ทางโน้นมา
ครับ ครับ
ไปก็ไปเจอคนแก่เฝ้าที่นั้นก็ไปเขาก็ชวนกินนู่นกินนี่ก็ไปด้วยเอ้ยเที่ยวเล่นอยู่แถวนี้แหละ
อายุประมาณเท่าไรครับ ถ้า ถ้า ถ้าให้เปรียบเทียบเป็นเป็นเด็กหรือเป็นมนุษย์เนี่ยครับ
เอ่อ ช่วงนี้ยังไม่ถึงยี่สิบ
เขาก็ยังเป็นเด็กวัยรุ่น
ยังเป็น ประมาณสิบสี่ห้าวัยรุ่นแล้ว
อ๋อ
วัยรุ่นแล้ว
ครับ
ก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็หลวงพ่อมรณะไปแค่แปดปีเก้าปีเนี้ย
ครับ คือหลวงพ่อเคยมี
ก็ตีละตีละสิบปี
ครับ
ยังยังต่ำสิบปีเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีอยู่ก่อนนั้น มีอยู่ก่อนนั้นประมาณสักสองปี
อ๋อ ครับ
ตกปีอะไรนะ ที่เขาเขาทำขึ้นมาน่ะ
ปีห้าเจ็ด
อ่า
ห้าเจ็ด
อ่าปีห้าเจ็ด
อ๋อที่เริ่มมี
ที่เขาทำ อ่า
รูปเคารพ
ใช่ใช่
ที่ อัญเชิญมาเนี่ยนะครับ
ใช่
อ๋อ
เขาก็ขอให้กลับมาส่งวัดเหมือนเดิมที่ว่าแหละแล้วก็
ครับ
ถ้าของเล่นที่แรกๆหวงมากแล้วมีเด็กชาวบ้านเนี่ยมาคนหนึ่ง ก็เป็นเหลนๆของหลวงพ่อนี่แหละ แล้วเขามีโยมก็ซื้อว่าวมาให้หนึ่งตัว มาถึงมันไม่บอกกุมาร ไม่บอกกุมารจินดามณีไปถึงก็เอาว่าวไปเล่นแล้วเล่นไม่ได้
อ๋อ
ได้พันกันหมดเลยนะทั้งๆที่มันหยิบมาแล้วมันคลี่ออก
ครับ อันนี้คือเด็กเด็ก
มันคลี่ไม่ออกนะ
เด็กที่วัดนี่แหละ
เด็กหลานหลานก็หลานเหลนอยู่ที่วัดนี่แหละ
อยากจะเอาว่าวที่เขามาถวายไปเล่นไปวิ่งเล่นไม่ได้หวง
ใช่ ใช่แต่ไม่บอกเขา
อ๋อไม่ยืมไม่ขอยืม
เขาไปแล้วน่ะ ไปอยู่ตรงเก้าอี้ที่วางนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ครับ
ได้พันกันหมดเลยผลสุดท้ายเราต้องตัดออกแล้วก็ไปคืน
อา อ๋อ
เขาไม่ให้เล่นน่ะ
ครับ
เออเขาเขาหวงครั้งแรกๆพอมาตอนนี้ไม่หวงแล้ว
ครับ
ของเยอะ
อ๋อ <chuckles>
ใครขอก็ให้ อ่าเดี๋ยวนี้ใจดีมากเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ทีแรก
ก็คือถ้า ถ้าเต็ม เต็มชั้นวางก็คือแบ่งปัน เอาไปให้เด็กๆ
ๆอ่าใช่ใช่
เอาไปให้ชาวบ้านเล่น ใครจะขอก็เอาไปได้
ใช่รถใหญ่ๆเนี่ยบางคนเขาก็มาเช่าไปบอกว่าบอกเขาซะแล้วก็เช่าเอาเงินใส่ตู้ให้เขาไป
อ๋อ
แค่นั้น
ครับ
เยอะของเยอะจริงๆก็งวดก่อนๆเนี่ยมาก็คนโน้นมั่งคนนี้มั่งมาแล้วเดี๋ยวก็ซื้อรถใหญ่มั่งรถเล็กมั่งซื้อมาให้เต็มเลยนะ
ครับ ครับ
เด็กโรงเรียนน้องกลับนี่ก็ไปแจกสองปี
อ๋อ
เจ้าวาดองค์ใหม่เขามาอยู่เขาบอกมันล้นที่แล้ว
ครับ
ก็ให้
อันนี้คือ
ครูเขาเอาไป
ที่บูชา
อ๋อ
นี่เขาแหละ
นี่น่ารักเชียว จริงๆแล้ว แฟนผมบอกว่าเป็นคนที่กลัวกุมารมาก แต่ไม่รู้เป็นอะไรกับที่นี่คือ ถูกชะตาและชอบ เพราะว่าน่ารักไม่น่ากลัว
อ่าเขาเขาไม่เขาไม่ดื้อไง
ครับ
คนนี้เขาไม่ดื้อ
อืม
ไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่น ถ้าอีกรุ่นนึงอะ เอาอีกรุ่นมาให้เขาดูสิตรงนู้น ตรงนู้นเอามา ไปอยู่ตามบ้านน่ะ เด็กนอนไม่ได้
อ๋อ
ชอบเล่นกับน้อง
ครับ
ชอบแกล้งเขา
อ๋อ
แต่คนนี้ไม่แกล้งพอรุ่นนู้นแกล้ง รุ่นที่ทำปูนบัตเตอร์
แล้ววิธีการถ้ามาที่นี่ครับ
นู่นองค์ปูนบัตเตอร์
ปูนปลาสเตอร์ครับ
องค์ปูนบัตเตอร์ องค์นี้ไม่ต้องเอามาแล้ว
วิธีการที่ที่อ่าขอให้ได้เขาชอบอะไรครับพี่กุมารชอบ
มันอยู่ที่เราจะบอกเขาว่าจะเอาอะไรมาให้เขา
อ๋อ
ตรงนั้น
ส่วนใหญ่ที่นี่ก็ปกติทั่วไปก็น้ำแดงเห็นน้ำแดงของเล่น
น้ำแดงก็ธรรมดาให้อยู่แล้วแล้วทีนี้เจ้าของเล่นเราจะต้องการอะไรก็แล้วแต่นี่คนนี้ชอบแกล้งน้อง
ครับ ครับ อ๋อ
ไปอยู่บ้านใครอยู่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ยคนมีลูกมีหลาน
ชอบเล่นกับเด็กกันแหละ
ชอบเล่นแต่นี้เด็กมันนอนไม่หลับไง
อ๋อ ครับ
คนนี้แหละแล้วเขาก็เอามาคืนวัดกันเยอะ
คือคนละองค์กันเหรอครับ
คนละรุ่นไง
อ๋อคนละรุ่น
คนนี้รุ่นก่อน
ครับ
นี่รุ่นรุ่นก่อนแล้วก็มานี่รุ่นรุ่นหลัง
อ๋อวิธีการปลุกเสกวิธีการบอกกล่าวก็เหมือนกัน
อ่า เหมือนกัน เหมือนกันหมด คาถาตัวเดียวกันหมด
ครับ
การใช้ก็อะไรเหมือนกันแต่ทีนี้ว่าอันนี้เขาอืม
<laughs> แต่มี มีชอบเล่นชอบแกล้งกับเรียบร้อยนะฮะอ่าเลือกเอา
อ่าชอบเล่น ไม่ใช่ว่าคนคนเดียวนะที่จะเอามาคืนนะหลายคนนะ
ครับ อ๋อ
เอามาแล้วก็มาไว้ตามโคนต้นไม้มั่งไว้เจดีย์มั่งพระเขาเจอเขาก็เขาก็เอากลับไปหมด
อ๋อบูชาไปแล้ว แล้ว อ๋อ
ตอนนี้ที่ห้องยังเก็บไว้สองคนเลย เขาเอามาไว้อย่างนี้แหละ
<laughs> ครับ
เราก็เอาเก็บเข้าไป
มาครั้งหน้าจะเอารถคันใหญ่มา
ถ้าใส่เล่นๆอ่ะ เป็นลมแน่นอน
ใส่อะไรคะ
ใส่ทองทองที่
ทองนี่ก็มาถวายทองแบบทอง
มีคนเคย